สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ได้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของสมาชิก FC ทุกคนทุกท่าน นะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือรับชมเพื่อ ความมงคลนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับ และไม่มีการทำสูตรให้ดูนะครับและที่สำคัญนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคล และการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับรู้สึกแย่มากเลยครับแย่มากเลยในชีวิตนะครับ ก็เจอช่องนะครับ ช่องหลักนะครับ ช่อง วิเคราะห์แนวทางนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็หลายคนที่ตามกันอยู่ช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ โดนแฮ็กนะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ คือโดน ของ ต่างชาตินะครับแฮ็กไปแฮ็กผ่านอีเมลนะครับอีเมลผมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับบัญชีนะครับก็ยังเป็นของ เมลผมอยู่นะครับ แต่นะครับรหัส นะครับรหัสในการเข้า มันเปลี่ยนไปและมันแก้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้อง รอทาง Google นะครับ ทาง YouTube เขานะครับ ถ้า Google นะครับ รู้นะครับ ได้ยินที่ผมพูดนะครับ ก็ ไม่รู้จะทำไงแล้วนะครับ โอ้โห พูดอะไรไม่ถูกเลยกินข้าวไม่ได้ทั้งวันเลยครับวันนี้นะครับโดนแฮ็กไปตั้งแต่ประมาณ5 โมงกว่า นะครับ ขนาดผมตั้งแบบระบบป้องกันนะครับ ตั้งแบบ2ชั้นยังโดนนะครับ รหัสส่งเข้ามาว่ารหัสนี้รหัสนี้ปุ๊บปุ๊บภายใน1 นาทีประมาณ10 กว่าข้อความ รหัสส่งเข้ามาปุ๊บอ้าวโดนเลยครับ เข้าไม่ได้เลย ผมงงเลย นะครับ ตอนนี้ก็ยังแก้คืนไม่ได้นะครับ ก็ ผมฝากหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ผมได้สร้างขึ้นแล้วนะครับผมต้องขอกราบ นะครับ กราบขอบพระคุณสมาชิก FC นะครับ ผมยังลงให้อยู่นะครับ ส่วน ทีแรกมันเข้าได้แล้วนะครับ เข้าได้ปุ๊บแต่นะครับ ผมไม่สามารถ คือ มันเปลี่ยนรหัสไม่ได้นะครับ เข้าปุ๊บเนี่ย มันออกเลยนะครับ ทีแรกผมไปเปลี่ยนแล้ว นะครับ คือผมคลิปสามารถดูได้นะครับ ของงวดวันที่ 16 นะครับ ของงวดวันที่16 ที่ผ่านมาเนี่ยดูได้นะครับ และก็ผมก็ทำคลิปต่อเนื่องจากคลิปล่าสุดที่ผมลงนะครับ ไปลงช่องอีกช่องหนึ่งให้นะครับ ช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดมีวงเล็บคำว่าสำรอง นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง use นะครับให้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลง ในคลิปนี้ให้นะครับในคอมเมนต์นะครับผมต้องขอกราบ สมาชิก FC ทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอ้วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับมาถึงฮานอยก็ พอดูก้อมแก้มนะครับตามนั้นนะครับมันอาจจะไม่เด้งเท่าไหร่นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้ก็ เฟลมากนะครับเฟลมากต้องการกำลังใจนะครับตอนนี้โอ้โหช่องกว่า คนที่จะ FC กว่าก็จะหาเจอนะครับก็ต้อง 6-7 หมื่นแล้วนะครับเลยครึ่งแสนแล้วครับ นะครับใกล้ถึงแสนแล้ว เนาะก็เสียดายนะครับเสียดายถ้าไม่ได้คืนนะครับถ้าได้คืนก็คงดีนะครับเดี๋ยวผมจะไปแจ้งอีกครั้งแต่เขาเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาก็กดติดตามช่องนั้นได้เลยนะครับคลิปล่าสุดก็คือคลิปหลักหน่วยล่าง นะครับผมทำให้แล้วนะครับเข้าไปกดดูกันได้นะครับอ่ะมาคุยกันถึงฮานอยต่อนะครับผมจะเขียนผลตั้งแต่รอบแรกคือรอบ4 โมงนะครับ ตอนนี้ขมปากเลยแหละครับเอาง่ายๆนะครับ สาทำมานะครับ เป็นปีๆนะครับกว่าจะ ได้ขนาดนั้นนะครับกว่าจะลงตัวนะครับว่า แนวทางทิศทางการวิเคราะห์มันไปยังไงมายังไงนะครับ โอ้โหนะครับ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับเอาง่ายๆ ทุ่มแรงกายแรงใจอุตส่าห์ทำนะครับผม แต่คลิปผมไม่ลบนะครับคือตอนเนี้ย คนที่ขโมยไปอ่ะนะครับคนที่แฮ็กของผมไปก็น่าจะเข้าไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ก็น่าจะเข้าไม่ได้เหมือนกันแหละ นะครับเพราะไปเปลี่ยนรหัส เอ้ยทุกคนเอ้ยผมไม่รู้จะทำยังไง นะทีนี้มาดูกันนะครับตั้งแต่4 โมงเนาะรอบแรกนะครับ4 โมงครับ043นะครับ29วันนี้ไม่ติดคู่เลยนะครับผมประกบไม่ติดเลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับไม่เรียกคู่ไม่มาเลยมาแต่ตัวเด่นนะครับก็4มาก็รอบแรกนะครับรอบแรกก็ยังไม่พลาดนะถ้าใครชอบรอบแรกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับดูหลัก10บนกับหลักหน่วยบนแล้วก็หลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างแล้วเอามา ติดพวกนี้เห็นไหมติดหมดทุกรอบเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม มาทุกตัวเลยเนี่ยครับ0ไอ้4 3 2 9นี่มาหมดเลย3รอบหลังนะครับอ่ะ2ก็มานะครับรอบแรกทีนี้มาดูนะครับรอบพิเศษนะครับ9 2 2 3 1นะครับก็2เด้งไปนะครับ ผมบอก7กับ8ไม่มา7กับ8ไปอยู่นี่นะครับทีนี้มาดูรอบ6โมงนะครับออก3 0 1 7 9นะครับ6โมงนะครับผมก็ให้4 7 8นะครับก็มาเลข7นะครับ79ก็ไม่ได้ประกบให้อีกนะครับ ทีนี้มาดูรอบสุดท้ายนะครับ1 ทุ่มนะครับผมบอก2ไม่มา2มันไปแล้วตั้งแต่2รอบแรกนะครับออก705ครับ14เป็น4มานี่นะครับมันสลับรอบกันนะครับมันสลับรอบกันและที่สำคัญนะครับผมบอกว่า ภายใน3รอบนี้จะมีเบิ้ลหลัง เบิ้ลหลังหรือว่าหาม นะครับเห็นไหมเบิ้ลหลังเบิ้ลหน้าหามเนี่ยภายใน3รอบนี้และจะเป็นบนเนี่ยมันก็มาจริงด้วยนะครับถ้าใครดักเนี่ยนะครับเบิ้ลจริงๆด้วยพรุ่งนี้ก็อาจจะเบิ้ลอีกถ้าไม่เบิ้ลก็หามพรุ่งนี้นะครับสำหรับ3เวลานี้5 โมง6 โมงแล้วก็1 ทุ่ม นะครับ ฮานอยนะครับ งวดที่235นะครับวันที่8วันอาทิตย์นะครับ โฟกัสหรือเปล่า ปึ๊บ0นะครับเด่นสุดตัวแรก นะครับลองมาคือ7 5นะครับ2นะครับผม0ก็จะเป็น02นะครับ07 05 0นี่ประกบยากจริงนะสำหรับผม71 72 75 56 54 59 24 21 29 2นี่มากับอันเลย <laughs> นะครับ ว่ากันไปเลยเนาะ FC นะครับก็อยู่ได้ก็เพราะสมาชิก FC นี่แหละครับ ถ้างั้นก็ไม่รู้จะทำทำไมเนาะใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องนั้นนะครับ ลงให้แล้วหลักหน่วยนะครับช่องหลักก็ดูได้เหมือนเดิมนะครับของงวดนี้งวดวันที่16ที่ผ่านมาเนี่ยที่แรกผมไปเปิดแบบสาธารณะและที่แรกอ่ะ ทั้ง ที่โดนแฮ็กไปครับแล้วเข้าไปปิดหมดเลยนะครับปิดแบบดูเป็นส่วนตัวปุ๊บแล้วทีเนี้ย ดูเป็นส่วนตัวแล้วแบบ ไปไลฟ์สดอะไรไม่รู้นะครับ คือไม่ใช่ผมอะครับ เป็นต่างชาติไลฟ์สดที่ไม่ใช่ผมอะ แล้วทีนี้ไลฟ์สดเสร็จปุ๊บทีเนี้ย มันมีช่องว่างไงไม่รู้ครับผมเข้าไปผมก็ไปปุ๊บผมก็ไปลบไลฟ์สดทิ้งเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ผมไงครับ มันเป็นการแฮ็กข้อมูลช่องผมไปนะครับไม่ใช่ว่าผมทำผิดกฎนะไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ทำผิดกฎ นะครับคือการแฮ็กเอาช่องของเราไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรโดยที่เราไม่ได้ยินยอม นะครับ เกิดจากไวรัสหรือว่ามัมแวร์อะไรต่างๆอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับถ้าได้ช่องคืนเนี่ยผมก็น่าจะเอาคอมไปล้างนะครับเนาะอย่าลืมเนาะนะครับผมก็สุดใจแล้วแหละทุกคนผมก็ทำดีที่สุดแล้วแหละเนาะ จะมาตอนพรุ่งนี้0 0 9 1 9 5 7 7 8 9 5 6 7ผมรู้สึกเหมือนมันจะเรียงอะนะครับ1 2 3อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับเข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับผมนะ ในคลิปผมลงให้เดี๋ยวผมก็จะลงต่อช่องนั้นแหละ ช่องที่มันไม่ได้มันถ้าสมมติมันไม่ได้แล้วก็จะได้ต่อช่องนั้นเลยเนาะนะครับทุกคน นะครับโอ้ยนะกำลังจะได้เงินแล้วก็โล่กำลังก็จะได้โล่อะนะครับโล่ผมว่าจะ แบบได้โล่ นะครับโล่เงินนะครับ อยากได้แสนซับนะครับมันก็เป็นกำลังใจนะครับของคนทำ ทีนี้มาดูกัน ตัวเดียวนะครับเลข0นะครับปกติ นะครับ พิเศษบวกปกตินะครับ บวกปกติ อันนี้ก็ VP นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ3ตัวนะครับ5โมง6โมง1ทุ่มเนี่ยนะครับ อาจจะมีเบิ้ลหรือหามนะครับ อาจจะมีเบิ้ลหรือหามถ้าเบิ้ลก็บนแหละครับไม่ล่าง นะครับ ก็ตามนี้นะครับเรียกว่าผมพูดแบบนี้มันจริงนะครับมันจริง ก็จะมี เด่นพรุ่งนี้เนาะ 0 7 5 2 และก็ 6 พอ นี่ นะครับ เนาะ ก็กราบขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับและที่ดูนะครับโดยที่ไม่เลื่อน นะครับโดยที่ไม่ข้ามนะครับผมก็พยายามทำดีที่สุดและนะให้ทุกคนทุกท่านนะครับรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนะครับที่มีคุณค่านะครับที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมเท่าที่ผมจะทำได้นะครับก็โอเคนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลแก่ตัวเองนะทุกคนทุกท่านขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสวัสดีครับ